ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับชุด ล่าผึ้งอีกแล้วครับท่านแต่เป็นแนวครับตอนนี้ล่าผึ้งโพรง มากับพรานเบิร์ดพรานอู๊ดเช่นเคยครับ นะครับไม่จากกระหมุนไม่ทางไหนแล้วครับตอนนี้ อันนี้มาหาบ้านเอ่อนาครับสท <laughs> มาลุยบ้านสทครับเอาพรวดหน่อย เห็นว่ามีหลายรังอยู่ สามสี่รังเดี๋ยวไม่รู้จะเอาหมดหรือเปล่า ย้อนแสง เดี๋ยวต้องดูไปแต่ละรังไปเรื่อยๆครับ ความจำเต็มอีกแล้วโทรศัพท์ แบบนี้ฮะอยู่ ตรงนี้ฮะปานเบิร์ดเล่นอย่างเงี้ยอยู่นี่ครับ
หมาตายเรื่อย
นะฮะ อยู่ข้างใน
ปกบอ
ปอกบออันนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ครับดู จุดเข้า จุดออกของเขาฮะมีรูอยู่นี่ แผ่นใบตัด อยู่ข้างในเลยครับ ขอชมหน่อย
แบบนี้ไม่ต้องห่วงเห็นชัดแน่นอน
โอ้โห เห็นชัดแน่นอนครับเอง
ยกออกมาแล้วก็
นี่ครับ
อย่ามองนะหยกหยกสูงมันเนี่ย
เดี๋ยวต้องยกสูงครับ
ขนาดนี้ไง รังยานขนาดนี้
หนีเลยนะมึงอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวขอเป็น ยกออกมาข้างนอกดีกว่า ตอนนี้ก็ ใช้ฟันลม ไล่ตัวนิดนึงครับ เพิ่มความเมามันหน่อยเพราะว่าเปิดดูมาสักครู่รังมันจะใหญ่อยู่เหมือนกัน
หนักกันว่า
หนักหนักอยู่เหมือนกัน
ทำอะไรครับครู หนึ่งข้าวเหนียว
อืม เดี๋ยวผมมาช่วย สองเสือยกก่อนครับ
สาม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 คน หนึ่งสอง อุ้ยไอ้หนักวัวไหวปะเนี่ยเดี๋ยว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 วางก่อนวางก่อน
เอาให้พ้นอีกหน่อยพ้นอีกหน่อย
เออ
ยังไม่พ้น
พูดพูดไปด่วน แต่เบิร์ดมาเนี่ย
เออ
เออมึงยังไม่เบิร์ดเดินมาไม่ได้
เอาเลย
เอา
Let's go
ยกสูง
เอาพ้นแล้ว
โอเคพ้นเอาวาง
เอาพอเอาวาง
อ่าสวยอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวไปดูครับดูข้างในเลย
ถุงไหมถุงไหม
ไทย
เอา
ไทยให้พอ
ถุงถุงอยู่โน่น
ไทยไทยให้พอ
น่าเคลียร์ฟันมันนะ
นี่ครับ
เคลียร์ฟันมันนะ
โอ้ยน้ำหวานชื่นใจมากครับนี่ครับ
ติดตามด้วย
โอ้โห ปิดตากระดาษสวยเลย
เคลียร์ฟันมันนะ
เขียวแล้ว
เคลียร์มันให้มันเดินมานี่เบิ้มตัดหยาบฟันกับตานะ
นี่ฮะ นี่ครับ
ตัดตรงไหน
ทางด้านนี้ด้านในนะครับจะมืดหน่อย นะฮะ น้ำหวานแผ่นที่ รู้สึกว่าตั้งแต่แผ่นแรก แผ่นแรกจนถึงแผ่นที่ห้า จะ สวยมากเลยครับ นะฮะ
ยูทูบเบอร์ดัง
ยูทูบเบอร์
ไปพานเบิร์ด
อืมน่าจะ
คิดให้ เอาออกมาปาดข้างนอกนี้ได้มั้งมาใส่ถุงแล้วมาปาดเอาออกนอกเนี่ย
เอาหลังไป เอาอีกเลยนะ อืมตอนนี้
อันนี้รัง
เดี๋ยวเอาไป
รอแล้วไม่ทันแล้ว นี่มันเสียอย่างแบบนี้ไง
มันเป็นอะไรเสีย
ฝั่งเนี้ยน้ำ
แต่อีกฝั่งนี้
ฝั่งนี้เนี่ยตัวออนเนี่ยดิมันเสียของหมดเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไปดูข้างโน้น
ท่านนี้เจ๋วว่ะ
ก็ดูชั้นนี้ครับ เดี๋ยวเบิร์ด นี่ครับ ชั้นนี้เนี่ย เอาฝ่ามือไปปะหน่อย นี่ฮะ
โอ้ใหญ่มาก
แต่น้ำหวานจะโตฝ่ามือครับ
อืม
โอเคครับตัดเลยครับ
ทำไมข้างมัน
เอาไปนู่นไป ไม่เอาแล้ว
เอาไปสิกนู่นเอาไปสิกนู่นเลย
อุ้ยพอ เลอะ
ที่สองเดียว
น้ำหวานดีเลย
เอาสิเอาสิ
เอาที่ผมทำเลี้ยงเลย ทำตู ข้างบนแถมแถมนั้นมั้ย
ตู ตูไปใส่อ่ะ
ทำตูไว้ใช่ไหม
มันไป พืชบานพืชเสียนก็
น่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
ไม่เข้า
ไม่เขาอะ
อืม
มา
จอนี่หว่า
ลงมา
ไป
เฮ้ยลงลงไฟ
มีจอเว้ย
ไอ้ปวดดิ
มีอย่างเดียวคือจอใช่ไหม
จอกระจอ
ใช่เอารองมือรองกลางกลางเลยแค่นี้ลองตัดเข็มสวยๆอ่ามือรองกลางเลย ดูจะโดนสักกี่ที
แม่ถามมันได้นี้
ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เอา
ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลยเข่ามุม เฮ้ยมันเข่าไปไหนแล้ว
เอาทั้งแผ่นใช่ไหม
ช่างแผ่นละ
หลุนหลุดมือไว้เนี่ย
เอามือปองกลางแล้ว
มันพับดิ
มา เอ้ย
นะฮะตัดแล้วทั้งแผ่นดูพันเบิร์ดจะทำเสียหายไหมเงินนี้ ปล่อยติ๊กเมดอ่ะโอ้โหเข้าใจไว้กันดีว่า
เฮ้
นี่ครับ
นอนแล้ว
อันนี้สวยมากครับเนี่ยคือ
โดนแล้ว
น้ำหวานทั้งนั้นเลยมีตัวอ่อนไม่มีตัวอ่อนฮะทีนี้
ไม่มีครับผม
ใส่ถุงครับใส่ถุงครับเสียของ
สีมือกูละ
เออธรรมชาติเนี่ย
อืม
แหลก
แหลกแหลก นี่ฮะ นี่แผ่นนี้คือแผ่นต่อไปนะครับ
สวยสวยนะ จอหน้ามือด้วย
นี่ครับแผ่นในแผ่นนี้สวยมากครับ อุ้ย ดูนะฮะ หนาบนิ้วว่าอุ้ยครับแผ่นใหญ่มากครับแผ่นนี้ สวยเลยครับน้ำชุดนี้เนี่ย โอ้ยแล้วแผ่นในสุดคือเต็มเต็มไม่มีตัวอ่อนเลยครับเดี๋ยวดูแผ่นในดีกว่า
เต็มเลยขนาดนั้น
เป็นเต็มปืดเลย
สวนเลยนี่นะ
อีกยี่สิบชั้น
ถ่ายยัง
เอาสิบห้ากัน
อ๋อถ่ายแล้วเนี่ยผมจะให้ดูแผ่นนี้แหละครับ โอ้โหเต็มปึ๊ดดีมากเลยครับเนี่ยทั้งแผ่นนะครับ
คือออยก็ไม่ดี
ตัวอ่อนไม่มีเลยนะครับเนี่ยดูมือผมนะครับ เล็กกว่ารังนะครับ ทั้งแผ่นเนี่ยคือน้ำหวาน ล้วนๆครับเนี่ยฮะ
ไฟดับไฟดับ
ไฟดับครับโอเคโอเคครับ เอาไป
อ๋ออีกแล้ว แล้วเนี่ยมันตื่นเต้นดี
ก็ ดูนี่ครับแผ่นนี้แผ่นสุดท้ายก็ยังโตอยู่ครับอุ้ย นี่ฮะ
อุ้ยอุ้ยอะไร
น้ำเต็มเต็มครับแผ่นสุดท้ายเนี่ยครับไม่มีตัวอ่อน ไอชิ้นนู้นชิ้นเล็กสุดท้ายไม่มีอะไร เนี่ยแผ่นเนี้ย เบิร์ดเอามือไปป่าดิ ดูโดนกี่ที
โอ้
โอ้เอาอีกแล้ว
พรุน
เนี่ยแผ่นนี้สวยมากครับน้ำหวานเต็มเต็มครับ
ห้าสิบกว่าแล้ว
โอเคครับมาดูครับ ตัดแผ่นสุดท้ายมา
โอ้ย
ตกไม่เอาน่ะแล้วเดี๋ยวดินน่ะแมวเหอะ
เอา
อุ๊ย นิดหน่อย
เอ้ยเอา ไม่เอา
เอาได้ตัดได้มันตัดกอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เอาแล้ว
ทิ้ง
เข้ามาอีกแล้ว
หัวบางกล้องเอาตากไปตามใจ
นี่นะ
เลยไป แผ่นสุดท้ายครับตามใจ
อ้าวเหลืออีกหน่อย
เอาเต็มมือทีนี้
ครับอีกแล้ว
อีกแล้วที่ท่านเต็มมือครับ
ทำไมคุณต้องจ่อ
เหนื่อยก็เอาถ้าอยากลงวะ
เฮ้ยมันเหลือหน่อยเนี่ยอะ เอาโหยักไว้เว้ย
เพื่อ
เพื่อ เพื่อ
จอกดีนัก
หา
นี่
ขบนี่ก็ไม่ติด
โอเคโอ้ยจ่ออีกแล้ว
เดี๋ยวเก็บก่อน
ครับดู หลังนี้ครับนี่ฮะ ได้มาเยอะเลย ติดหนูหกเจ็ดขวดอยู่เฮ้ยจะเกิน มาถึง
ไม่ขอช่างหน่อยสิ
นี่ฮะ ผัดเบิร์ดแบบก็ขอช่างหน่อยครับ
หกขวดติดสบายอยู่นี่
สบายอยู่เนี่ย
น่าจะได้
หกเจ็ดขวดอะ
ซ่อนถุง
อันนี้ก็สวยเลย
เดี๋ยวรั่ว
<laughs> โอเคครับเดี๋ยว เช็คหลังนี้กันต่อครับนี่ฮะ อยู่ใต้ถังน้ำนี่มีตัวบินออก
โอ้ตอนนั้นออกไปวิ่งเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวเช็คกันอีกที
บอกเขาด้วย
ดูหลังนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
บอกเขาด้วยยูทูบเบอร์โดนไปเยอะแล้ว
<laughs> หมดแล้วครับพันเบิร์ดโดนเนี่ยน่าจะติดร้อยป่ะ
โอ้โหเละเทะทั้งแขนเลยเนี่ย
เละเทะหมดทั้งแขนไม่ได้ถ่ายเลยครับเมื่อกี้พันเบิร์ดโดนไปเต็มเต็มเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูจัดรังต่อไปนี่ครับเอ่อ นี่เราก็มาดูรังที่สองครับ พันเบิร์ดเข้าไม่ติดครับเนี่ยโอ้โห โอ้ตอนนี้ใกล้จะร้างแล้วครับ อยู่มานานใกล้จะร้างแล้ว
อ๋อนี่ไม่ไปนี่
แผ่นแบบนี้ครับอยู่ข้างในนี้จะลงไปถ่ายข้างในไม่ได้ แล้วดูครับว่าจะได้สักเท่าไหร่รังนี้มันใกล้ร้างแล้ว ใกล้จะย้าย ที่ทำกินมา โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับอ๋อนี่ไม่ไหวฮะผ่านเบิร์ดมันโดนหนักแล้ว
มาไทยนี่
เอารีบๆเอาให้เสร็จครับ ทางนี้ครับไม่ไปครับ ดูทางนี้ก็ได้ นี่ครับ ผ่านเบิร์ดจะไม่รู้จักจะลงแบบไหนนะครับเพราะสถานที่มันแคบ เอาอยู่หัวไหล่ครับนับนั่นไปแล้วครับ อ๋อครับ อย่าเข้าไปหลายตัวนะครับเข้าแค่ตัวเดียวพอ
เอ้ยอะไรวะ ที่มันบักตีน เดี๋ยว
อืม ผ่านเบิร์ดจะเล่นนึกเท่าไหร่
เล่นอะไร โอ้ยขี้ส้มเยอะครับรังนี้ น้อยรังนี้ งานเกิน
ตอนนี้ต้องใช้ฟันขนาดเลยครับ เอามาอยู่ครับ
โอ้ย
อุ้ย
จกบ่ได้เลยบ่นี่สูนี่
สามคนเอามาอยู่เลยครับโอ้ยยังอยู่หลายรังเนี่ย
ผมอะไรด้วย
ฝนมาแล้วด้วยครับ มันตีพึ่งใหญ่ก็หนีฝน มาพึ่งโพรงก็หนีฝนนี่เอาแล้วมาดูแล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวไปดูตอนจบแล้วกัน ตอนนี้นี่ก่อนครับ ฟ้าด้วย ฟ้าแดงครับเดี๋ยวขอไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายตอนจบนู่น นี่ใช้ใช้ฟันขนาดเลยครับเนี่ยนี่ครับผลงานเอ่อรังที่สอง ใกล้จะล้างแล้วได้ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยน้ำมันมีน้อยครับได้ไม่รู้จะถึงขวดหรือเปล่า อันนี้ใส่ตัวปนครับนะฮะ ไม่นั่นไม่รู้จะถึงขวดเปล่ารังที่สองเดี๋ยวลองไปบีบดูส่วนรังแรกก็ได้อยู่แล้วหกขวดหกขวดเจ็ดขวดนะครับ
ประมาณ
ประมาณเอานะครับเดี๋ยวไปวัดกันอีกทีก็รังที่สองไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับเพราะฝนขึ้นฟ้าแดง ก็ไม่ได้หยุดถ่าย
ก็บอกเขาสิมันต่อ
หยุดถ่ายไม่เป็นไร นี่ครับ ปานเบิร์ด ไม่ไหวแล้วสี่สิบห้าสิบอยู่ป่ะไม่รู้
ไม่ใช่อายุนะ
ไม่ใช่อายุนะครับ
อายุเพิ่งจะสิบสี่
โดนมาเต็มๆครับต่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ถ้ารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทำจริงๆมันไม่ได้แล้ว
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับเนี่ยพานเบิร์ดหมดแล้ว
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ยังงงเลย